รักวุ่นวายของนายM ตอนที่สองสาเหตุคือ อืม อธิบายมาได้ยัง ฟังอยู่หรือเปล่าเฮ้ย ฟังครับ ฉันน่ะเป็นฝ่ายโดนกระทำนะ ฉันเป็นกรรมการผู้คุมความประพฤติ ฉันสามารถเอาเรื่องนี้แจ้งกับอาจารย์ได้เลย สามารถบอกได้เลยว่านายน่ะป่วยทางจิตได้สบายสบาย หรือแม้แต่ครอบครัวของนาย ก็ ก็ได้ครับ ผมนะ จะบอก จริงๆแล้วผมนะ ไม่ใช่คนบนโลกใบนี้หรอกครับ เฮ้ผมนะ มีพลังพิเศษอยู่มากเกินไป ทุกคนเลยกลัวว่าผมจะเป็นอันตรายต่อโลกใบนี้ เลยต้องมีเชือกไว้ผนึกพลังตอแหลโว้ยยังยังเปิดไม่จบเลยนะกำลังหลอกคนอ่านอยู่แล้วเชียว ใครจะเชื่อก็บ้าละ จริงๆถ้าให้ฉันเดาแล้วก็นะ นายเนี่ย เป็นมาโซคิสสินะ เก็บความรู้ลวงโลก มาโซภาคสองนั้นหลายๆคนอาจจะดูภาคหนึ่งกันเป็นแล้วใน อี พี ที่ศูนย์แต่ว่าไม่ต้องห่วงเราเอาคำว่ามาโซมาเผยแพร่กันอีก มาโซนั้นแพทย์โดยไม้แขวนเสื้อก็ทำให้รู้สึกมีอารมณ์แล้วกันแหละแล้วก็ตะคุบเหยื่อแบบนี้แหละครับเขาเรียกว่ามาโซคิสนี่แหละครับจบแล้วเอาอะไรมากล่ะ
ปะ ปะยะปะ
ครับ
ปะยะปะยะ
ครับ
ปะ ปะยะปะ
เฮ้ย
ปะยะปะยะ
แล้ว ทำไมจู่ๆถึงมาโจมตีฉันล่ะ ก็ วันนั้นเป็นวันปฐมนิเทศ ก็เลยรีบมาแต่เช้า โรงเรียนตอนไม่มีคนเนี่ยโล่งดีจังเลยนะ มะแมว ทอดแมว มะเหมียวเหมียวมาดีสิเหมียว เหมียวเหมียว เอ้า อย่ามาจับนะ เอา เอา กัดอีก กัดอีกสิเจ้าเหมียวเอา นี่แก กับแมวยังยังเล่าไม่จบนะครับอย่าเพิ่งสรุปสิ จากนั้นนะเจ้าแมวก็หนีไปสมควรแล้วแหละนะเอ้าแล้วกิ๊บเอาจะไปไหนล่ะ แล้วผม ก็ได้เจอกับ ไม้แขวนเสื้อไม้แขวนไม้แขวนเสื้อ เฮ้ยฉันให้เล่าความจริงนะไม่ใช่เรื่องตลกนะเว้ยนะนี่มันความจริงนะครับเว้ยครับ ก็ก็ลองคิดดูสิครับ ถ้าโดนฟาดโดยไม้แขวนเสื้อนะมันจะรู้สึกดีแค่ไหน ไอ้นี่มันเกินเยียวยาแล้วโว้ย เพราะผมนะเป็นคนโดนกระตุ้นได้ไง ชิบแล้ว เลยยืนแข็งทื่อประมาณยี่สิบนาที อยากโดนฟาดจัง เฮ้ยไม่ได้สิ เดี๋ยวความจะแตกกันพอดีเพิ่งวันแรกเองนะผมเชื่อระงับอารมณ์ไว้แล้วด้วย จากนั้น ผมก็เดินไปปิดถังขยะ ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง โอ้โห พอรู้ตัวเวลาก็ผ่านไปนานแล้ว ห้องประชุมนะเขาก็ประชุมกันไปนานแล้วด้วย ยะแย่แล้วดันมาเสียเวลาตรงนี้ซะได้ จะให้ไปในสภาพที่ไม่สงบแบบนี้นะจะไปได้ยังไงขึ้น จนกระทั่ง น้องครับ เอ๊ะ โมสี่ใช่ไหมทำไมไม่เข้าห้องประชุมล่ะ หล่อ สติเริ่มเบลอแล้วสิ สติความต้องการตื่นเต้นมากเกินไป ช่างมาเลยกันตะคุบแล้วนะ สรุปนายแค่โดนกระตุ้นจากไม้แขวนเสื้อใช่ไหม ครับ อันนี้ไม่น่าจะบอกก็น่าจะดีกว่านะ นี่ตูเจออะไรล่ะเนี่ย แล้วไม่มีทางแก้เรื่องไง ผมรู้แค่ว่า ถ้ามัดเชือกไว้มันจะบรรเทาอาการนะครับ วิธีบ้าอะไรนั่น ถอดออกซะ ฮะ อะไรนะครับ เป็นมากเลยเว้ย ถ้าทำแบบนั้น ฟังนะ ถ้าอยากจะหายก็ต้องต่อต้านความต้องการของตัวเอง นายจะไปเรียนในสภาพแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่าสักวันก็ต้องมีคนรู้อยู่แล้ว ถ้าถึงเวลานั้น นายจะไม่อายเอาหรอ แล้ว ถ้าผมอาการกำเริบขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวฉันจะช่วยดูอาการให้ก็แล้วกัน ไงไงฉันก็เป็นกรรมการควบคุมความประพฤติเนี่ยนะ ชะ ช่วยเหรอ ไอ้พี่ครับ จะช่วยฟาดผมใช่ไหม ไม่ใช่วายแล้วความซวยของเคนตะก็เริ่มขึ้น ไม่ใช่ว่าเนี่ยเริ่มนานแล้วเหรอ นี่คุณผู้ชม อยากลองฟาดผม ดูหน่อยไหมล่ะครับ
อ่าคำถามค่ะ ทำไมในคลิปรักวุ่นวายของนายมาโซ คุณถึงเลียนแบบช่องอื่นล่ะคะ อ่ะไม่ถามก็ได้อ๋อในคลิปนั้นนะครับ ผมก็ แรงบันดาลใจในการพากย์หรือทำคลิปมาจาก ไหนครับเมินตบ
ตบผมทำไม ช่อง .xty หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่มีผู้ติดตามถึง เออเอออืมแล้วก็ยอดถูกใจ แสน นี่คือตามช่องนี้มีเพลงประกอบมากมายพร้อมคลิปอีเดนนะอีอะไรก็มีนะแจ็ควายวายเนี่ยก็มั่นใจว่ามันต้องมีแน่นอนก็ไปดูกันได้นะ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ข้างล่างนะจ๊ะ <laughs> ไปดูกันได้ครับผม
จริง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  จริงจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย